มา ไข่เนาะมันเนิน มีแล้วนี่มีแนวแล้วนี่
โอ้ ผมเหมาะนออาจารย์ โอ้ เงินงามอยู่เด้ โอ้ สู้เลยอาจารย์
อืม มียัง มีเรื่องยัง
มาเรื่องเพลงนะพระอาจารย์ อยากให้เพลงมันดังร้อยล้านวิวนี่นะ
เพลงกันรู้
เพลงหน้าหน้าทอง
อาณาทอง
เออ
<laughs> ฮะ
กระจก
เรา ดัง ดังแน่นอน ดังแน่นอนนะหน้าทองนี่
เปิดใส่ลำโพงบ่
อืม เสร็จแล้วก็ปล่อย
ฮะ
เสร็จแล้วก็ปล่อย
ฮะเป็นหยังอาจารย์
เสร็จแล้วก็ไปส
โอ้
ิ
เอาไปแล้วครับ ครับ
โอ้ย
หยุด เป็นจังไดมาจังไดคือหน้าตาบ่ดีเด้นี่
อ้าวขน่อย โอ้ขน่อยมีแต่เจ็บเจ็บไข้ไข้ขน่อยโอ้ยปวดเมื่อยหมดต้นโตโอ้ขน่อยโอ้มันเอ้ย
<laughs> อืม วันนี้ผู้เชี่ยวชาญภาษาโซ่ขอเสนอคำว่า มะเราะ มะเราะหมายถึงป่วยไม่สบาย อย่างเช่นอีนางนี่ มะเราะอีนางนี้ป่วย <laughs> เดี๋ยวขายยาดี
โดยโดยขน่อยโอ้ยไม่ไหวแล้วขน่อย
อืม เอา
ยังขน่อย
อ่า น้ำปลาร้าคุณยายกุ๊กไก่ <laughs> ถือไว้ <laughs> มัน <laughs> อืม แซ่บป่ะ น้ำปลาร้าคุณยายกุ๊กไก่แซ่บป่ะ อืม เด็กกันนะ เอา
สิลองชิมเบิ่ง
อืม พอ มา มันสิเบิร์ดคอจัด
โอ้ยขน่อย แซ่บอีหลีขน่อย
อืม ใช่ปะ
แซ่บแซ่บแห้งโอ้
อืม
โหบัดนี้
อย่าลืมน้ำปลาร้าคุณยายกุ๊กไก่ ของแท้ มันเป็นย้อนบ่กินเขานี่ละ
โอ้สมพ่อ
อันนี้สิเฮ็ดให้กินเขาเอาไป
โอ้ขน่อยขอบคุณหลายๆขน่อย
อ่า หน้าตาดีขึ้นสดใสขึ้นกว่าเก่าจ้านี่
โดยขน่อยดีแห้งขน่อยอู้คักขนาดขน่อย
<laughs> มันต้องเก่งได้เฮานี่เลยบ่ธรรมดาได้อาจารย์เฮา เจ็บไข้ ให้ไปหาหมอ
โดยขะน้อย
ถ้าอยากท้อ ให้ไปซื้ออยู่ตลาด เราแหละก็ไป
เหมาะอีกอุ้ยใน
ก็บัดละนึกเชื่อไหม
ถ้ายนเจอไว้น่ะอ๋อเออ
ไอ้เชื่อไหมอ่ะ และอีจูอีก็บัดละนะ ก็บัดละ
True.